วันนี้เราจะมาตกปลากายกันนะครับ จากการสำรวจดูแล้วมันจะมีปลาขึ้น ประมาณช่วงนี้ ขึ้นตื้นๆนะครับ ขึ้นไม่ไกลจากฝั่ง เราก็ต้องมาดูก่อนว่าปลากายมันขึ้นตรงไหน มันขึ้นตรงไหนแล้วก็ หย่อนตรงนั้นเลยครับ เรามาดูเหยื่อกันว่า วันนี้เราใช้เหยื่ออะไร ปลากระดี่ ปลากายมันจะชอบกินปลากระดี กินกุ้ง เราจะตกปลากาย ให้ได้ 100% เราก็ต้องใช้ลีด ยาวๆนะครับ ลีดยาวประมาณ เมตรถึงเมตรครึ่ง ตัวเบ็ดใช้เบอร์ 11 อุ้ย ตัวเบ็ดเราใช้เบ็ดกามาเบอร์ 11 เพื่อความแข็งแรง เราไม่ต้องใช้เบ็ดใหญ่มาก ถ้าเราใช้เบ็ดใหญ่มากปลามันจะระแวง ปลากายต้องใช้ลีดยาวนะครับ ถ้าลีดสั้นมันก็จะระแวงเหมือนกัน เราก็ต้องมาดูตัวขึ้น มันขึ้นตรงไหนมันจะอยู่ตรงนั้นครับ ปลาพวกนี้นี่มันจะอยู่กับที่ ตกปลากายนะครับ เราอย่าไปเหวี่ยงส่งเดชนะครับ เหวี่ยงส่งเดชนอกจากเสียเวลาและเสียลูกปลาด้วยครับ จะตกมันทั้งทีเราต้อง มาดูให้เป็นจริงเป็นจังหน่อยครับ มีตัวเราถึงตก ถ้าไม่มีตัวเราอย่าไปตกครับ เสียเวลาครับ และตกปลากายครับ ต้องใจเย็นครับ จะมาใจร้อนไม่ได้ ส่งเสียงดังไม่ได้ เพราะปลากายนี่มันเป็นปลา ขี้ระแวง ระแวงมาก เราเห็นปลากายขึ้นตรงโน้นนะครับ แต่ตัวไม่โต เราจะ ไปหย่อนดู นะครับ เราก็เปิดเบรกให้หลวมเลย ให้ปลาดึงออกได้ง่ายๆ เราก็ดึงสายมายาวๆ ดึงมาพาดไว้ สังเกตสาย ถ้ามันดึงสายเราไปเมื่อไหร่ แสดงว่าปลากินนะครับ นี่ครับ ที่เหลือใช้เวลานั่งรอครับ สายร่วงเมื่อไหร่แสดงว่าปลากินนะครับ ครับ ปลาเริ่มกินเหยื่อนะครับ ลองดูซิว่ามันจะวิ่งไหม ถ้าวิ่งมันก็จะดึงสายออก ไปแล้วครับ ร่วงแล้วครับ นี่ครับ ดูจากเอ็นนะครับ เอ็นตึงแล้วครับ
นี่นะครับปลากรายครับ มีตัวเป็นโดนครับ ไซส์2 โลกว่าๆกับข้าวครับ ไป